นี่ หอนาฬิกา สกลนคร
ตรงวะ
นะ
บ่ายสอง
บ่ตรงมาเลยวะเออตรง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 
บ่ตรงบ่ตรง
ฮะ
บ่ตรง
บ่ตรงเด้อ
อันนี้บ่ายสองสิบสี่ อันนี้บ่ายสอง สามสิบห้า
อ่า มาเฮาได้เวลาทริปเดินทางทีมงาน
ไอ้สกลมื้อเนี่ย
มีแผนการว่าสิไปสกลมื้อนี้ครับอาเซียอาเซีย
ไอ้เหี้ย
อาเซียนี่ จุดมุ่งหมายสกลนคร ทีมงาน ไปไปเจอกันเฮา ฮอดแล้วสารคามน้ำไม่ต้อง สารคามวาปีปทุมนาเชือก
ข้าวหอมอะนะ ข้าวหอมแต่เขาบ่มัก
สารคามเลี้ยวซ้าย
ข้าวหอม
ฝรั่งมันไปข้าวหอมบ่ได้ดอก
น้ำไม่ต้องจัดไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเบิ่ง ของเชื่อ
ค่อยๆเลยมาทำกัน
อย่าตวกดูไร นี่แหละนี่แหละ
อุ้ยคนวาง
จำสิลุงเรามากัดแข่งกัดกาได้ไหม
เฮ้ยแม่เขาดักมาด้วย
ไปยัง ไปซ้ายไปขวาเลย
ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
โอ้ ไปอีสาน